อะไร
มันเข้าก่อนแล้ว
ดูอะไรอะ
ชายมันหลุดหรือออกนะ
น่าจะหลุดแน่เลย
อะไรไม่มี ก็มันไม่มี
ตายกู น้ำทะเล แล้วกูจะยิงใครได้เนี่ยเอาค้าง
ไอ้นี่มัน เป็นไง เหมือนปะเหมือนปะ
ไม่ไม่เหมือน
ไป
ให้ไข่เป็นหน่อย
อยากรู้ว่าปืนมันไปไหนมั่ง
โอ้โห
มีคนอยู่ข้างบนพี่
เดี๋ยว นี่แม่นะ
ไม่เอา มันเหมือนพี่สาวอ่ะ ใช่
โอ้เสร็จ
ผมถูกเสร็จ
อุ้ย
เปลี่ยนออกบัตรเก่าเลยน้องเอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวเลยอ่ะ
แต่ปีใหม่ต้นปีใหม่เนี่ย
แป๊บนึง รอบกี่โมง
เอ้ยหกโมงเช้า
เอาเป็นที่อะไรไม่ไปได้
นิกโดนตรงไหนเมื่อกี้
เราเรามัวแต่เก็บของอยู่เลยโดนฆ่า จบนะ หิวของ
บัตรเก่าเฮ็ดได้เลย
ไม่มี ไม่เห็นแล้ว
อ้าวไปไสแล้วเนี่ย
ไม่เอามันแยก
ไปอยู่ไสอ่ะ
โอ
ประสาทไม่ได้
้ตั้งแต่ปีใหม่เดี๋ยวแป๊บนึง
เตอร์
ใช่เนาะ
จ้างถูกไหม
ต้องใช้เวลาหา
โอ้ยน่าบุ ก็หูก็ก็หูข้างหนึ่งไม่ได้ใส่หูฟังหูข้างหนึ่งใส่หูฟังอยู่นี่ไง
ทุกคน
จ้างเนาะ
ก็ยังดีกว่าเรา
จ้ะ
ก็ยังดีกว่าเราอืม
ของทางหนึ่งนะ
ไม่อยาก
ทำไม
ทะเบียนรถ
เจ็ดสองศูนย์ห้าแปดหก
ดัดฟันเหรอ
เจ็ดหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวต้องไปแปรงฟัน
สองศูนย์หนึ่งแปด
ข้าวเย็นอีกอ่ะ
ดูทะเบียน
อ๋อโอเค
เพราะว่าไหนๆมันไม่จะ
แม่จ๋าช่วยหนูด้วยเจอตี
หินปูนแล้ว
เบอร์
ศูนย์หกสาม หนึ่งศูนย์สาม แปดเก้าหนึ่งหก
น่าไงมาแล้ว ไม่เอาไม่เอา
ชอบอ่ะผมไม่หยองอ่ะชอบ ชอบอ่ะ
ไม่อยู่ใต้บ้านเหรอ
คุณให้ดูนะ
น่าจะได้ ทำดี
เป็นเกมเราตัดตัวต้นเลย เรามาก็เล่น
โอ้ย
เกมเล่น
เก็บไว้แล้วนะ
มันก็
เอาไปรอดแล้วต้องคอยมาเปลี่ยนมืออื่นค่อยมาเปลี่ยนเอา
กันกับแม่ยองนะ
อืม
ก็เปลี่ยนแปลง ไปก้อนในทาบิน
เดี๋ยวแบบ
จะปีใหม่กัน
แม่งขึ้นไปอยู่บนหัวตุ๊กตา
เดี๋ยวเผื่อมัน เกิดจังหวะแบบว่านั่งขามากไป ละลาย
อะไรวะ
เพื่อเป็น เฮ้ย
โอ้โหย อืม
เหยียบไปเจ็บไปนะ
พี่ไม่มีไม่มีพี่ไม่ต้องมาหรอกมันไม่มีพี่ เฮ้ยมีตัวพี่
ไม่พี่ไม่เก็บ airdrop พี่ไม่ค่อยชอบเก็บเยอะ
มีตัวมีตัว มีตัวโดดมีตัวโดด
เนี่ย
มีตัวโดดมีตัวโดด
อยู่ไหนอะมาร์ค
ตัวตรงไหนอะ
เนี่ยติด
ข้างบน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 
Watch out!
อย่าเข้าไป
อยู่บนเครนเหรอ
ข้างบนบนเคนบนเคน ตุยเลยตุยเลย ตุยแล้วตุยแล้วมันเก็บยังไอเนี่ย
ไม่ไอตัวนึงมันโดดลงมานะไอตัวมันโดดลงมาตัวนึงไปไหนอะ
ไม่ไม่ไม่ มันปล่อยร่างมันมาร่างไอเนี่ย
อ๋อร่างกวางอะนะ
ครับร่างทรงร่างทรง
หรือมัน
<laughs> ร่างอะไรวะ
หรือมันถอด มันถอดจิตเหรอ
ใช่มันถอดจิตถอดจิต
อือฮึ
โอ้โห มีหมดเนาะ
อืมส่วนมากแล้วถ้าถ้าให้สวยชอบชอบเป็นฟอนต์ตัวอักษรอะ
ฮัลโหลครับ โอเคครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็น
ยังเลยครับกินเบียร์ไปไม่ค่อยหิวข้าวครับ
ยังไงก็คุ้มแน่นอน
แบบ
แต่ตี
ครับกินด้วยไหมล่ะลงไปเดี๋ยวซื้อขึ้นมา โอเคครับ อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเล่นเกมอยู่ ไม่รู้แล้วแต่เลยได้หมดอ่ะ โอ้ยมืดดึกแล้ว ดึกแล้ว
อ๋อ น้ำพาพาพาไปเปิดห้องหน่อยพาไปเปิดห้องหน่อย
ดึกแล้ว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 
ให้กุญแจมา
โอเคแค่นี้แหละเล่นเกมอยู่ ครับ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 
เราก็ไม่ค่อยมี
ไหนไหนบ้านไหนบ้านอยู่ไหนครับบ้านอยู่ไหนขึ้นรถขึ้นรถครับขึ้นรถ บ้านอยู่ไหนครับ
โอ้มี airdrop ลงด้วย
Marked a location.
บ้านอยู่นี่อยู่นี่บ้านอยู่นี่ฮะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ไหนอะฮะ
อยู่ข้างใน
<laughs>
อยู่นั่นน่ะดูนั่นน่ะ
ไปไปไป
ดูแผนที่สิ
อ๋อบ้านใกล้ๆว่าบ้านไกล
นี่ไงเราก็ไม่ค่อยมีคิ้วเนี่ยเออก็ไม่ต่างจากแบมหรอก
เอามาเปิดสิครับมาเปิดสิครับ
อุ๊ยเราขอโทษขอโทษ
ให้คนรอเก็บอยู่ก็รอไปดิ
ใจ
คนเปิดไม่มา
แม่
<laughs> เฮ้ยมีตัวมา
ใครวะยิง
หนูขอโทษ
ฮ่า
นัดเราเล่นเกมนะ
หนูขอโทษหนูแค่ช่วยยิงเฉย
พี่บีเหรอ <laughs> มันมากี่ตัวเมื่อกี้มากี่ตัว ได้ยินเสียงมันดัง มีตังค์สิบห้าเหรียญ
โนนเห็นไหม ฝั่งโน้นอ่ะ
ฝั่งไหนพี่
โนนมี airdrop
อ๋ออ๋อ
Marked an airdrop.
มันมันตกตอนที่เราลงมา
ๆอะไรนะ
ไปไหนกันครับเนี่ยขึ้นรถรอละไปไหนกัน
ไม่ไปเอา airdrop อ่ะ
เข้าวงเข้าวงเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวพาไปเอา เดี๋ยวรอนางงามแป๊บ <laughs>
อ๋อ
รอนางงามรอแป๊บนึงไปไป
กี่ตัว
รอคำตอบอยู่สองตัว
ฆ่าฆ่าเถอะหงุดหงิดว่ะ
อยู่ตรง airdrop อะตรงต้นไม้อะ
สองตัว สองตัวครับสองตัวสองตัวเล่นเอาป่ะ
ฆ่าเถอะ หงุดหงิดว่ะ
โอเคโอเคโอเคจัดไป รอน้ำแป๊บรอแป๊บ เอ้าหมดเลยเหรอเฮ้ยยัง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 
อืม
ยัง
นู่นนู่นนู่นอยู่ตรง airdrop นะ
ยังหลังบ้าน ยังหลังบ้านยังหลังบ้าน ตุยแล้วตุยแล้วตุยแล้วไปเข้าบ้านก่อน
ปิดเอาแล้ว
เครื่องว่ะ
เครื่อง เครื่องที่ไหนเนี่ยเครื่องนอกเกมหรือเครื่องในเกมเนี่ย
ไม่เอาไม่ต้องพูด
ข้างในมีของนะ
บางอย่างไม่ต้องพูดก็ได้ปล่อยมันอยู่อย่างนั้นไป อืมฮึฮึฮึ
จากไหน นี่นี่ข้างบนนี้ข้างบน
อืม โกรธแบมแล้วว่ะ
กล่องมีด้วย
ระวังด้วยนะ
Help!
โอ้ยอีสัตว์เอ้ย
Marked a location.
ไม่มีสะกด
ตรงหลังหินเนี่ย
Watch out!
อยู่หลังหินนะชายชายตรงหลังหิน เอา มันออกมาแล้ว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 มันออกจากหลังหินแล้วมันออกจากหลังหินแล้วมันมาหลังบ้านแล้ว
Help!
ไม่ใช่
เฮ้ย
มันตุยยัง วงวงวงเดินวงเดินเราไปดีกว่าวงเดินใครยังไม่ตุยไป
เอ้า อะไรวะ
Marked a location.
ยิงจนกระเด็นกระดอนแต่มึงไม่ตายไอ้เหี้ย
พี่วิเข้าวงก่อนนะพี่
เออ ว่าวงอะไรพี่ตายแล้วพี่
เอาเหรอ
ล้มแล้วเนี่ย
เลยแล้วเหรอ ไม่ผมมาเข้าวงก่อน
อืม
จับได้ไหมนะจับไม่ได้หรอกผมว่า
ไปเลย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 ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไปเลย
กระสุนส้มกับกระสุนเขียว มีน้อยเหลือเกิน
เอ้า
โน่นโน่นโน่นรถมันสองคันเลยโอ้ยมันมาตามมาตามมาตามมา
มีรถตามมาอยู่
Help!
โอ้ยมันสี่ตัวเลยนิดเลย สมควร <laughs>